โอเค โอเค ขึ้นละ
ตามประเพณีแต่ก่อนกาลโบราณนิยม ขอเชิญชมที่ร่มรื่นสำราญฤทัย ชาวไกรลาศ มาดหวังตั้งใจ อวยพรให้รวมกลุ่ม รา รวมเริงสำราญระรื่นชื่นบานในงานฉลอง กล่าวคำทำนองให้สอดประสานเสียงประสม ตามประเพณีแต่ก่อนกาลโบราณนิยม ขอเชิญชมที่ร่มรื่นสำเริงฤทัย ชาวไกรลาศมาดหวังตั้ง ใจ อวยพรให้ วดล้อมพร้อมหน้า ดาววินนารา กินรี พยาวาสุรีที่คุณทาและคุณ โสภาลาวัน เทพไทยทุกชั้นอาสรกุมพัน งานนาคร ผู้มีคุณธรรมประจำตนเป็นคนดี ซื่อตรงคงที่ไม่ผันแปรเที่ยงแท้แน่นอน มันจริง มิคิดย่อหย่อน เทพช่วยอวยพรแสงทองสรรเสริญเจริญใจ ให้สันเกษมสุขหากไปไกลทุกข์นิรันดร์ ผู้พยายามบอกร้ายจงแพ้ไปมาลายไป สิ่งที่ประสงค์ ขอจงเสร็จได้ เกียรติประมือเลือไกลทรัพย์สินเงินทองเนืองนองเธอ
จบแล้วด้วยความสวยสดงดงาม ขอบคุณคณะนางรำซึ่ง มารำถวายเป็นพุทธบูชานะครับนะพระป่าแล้วก็ เป็นเพื่อเป็นเกียรติแก่